มาลองดูเคล็ดลับการเลี้ยงลูกแบบญี่ปุ่นที่เน้นสร้างวินัยจากข้างในกันครับ คือเราจะเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆ เนาะ แต่วิธีของเขาเนี่ยไม่ใช่การควบคุมที่เข้มงวดนะครับ แต่เป็นเรื่องของความผูกพันล้วนๆ หัวใจหลักของเรื่องนี้ก็คือ ปรัชญานี้มีเสาหลักสำคัญอยู่ไม่กี่ข้อเองครับ ซึ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากรากฐานที่มั่นคง งั้นเรามาเริ่มที่รากฐานทางอารมณ์กันก่อนเลย เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เคล็ดลับข้ออื่น ๆ ได้ผลครับ เคล็ดลับแรกเลยนะครับ เขาเรียกว่าอามาเอะซึ่งก็คือการสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาก คือมันไม่ใช่การตามใจนะ แต่มันคือการสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ เพื่อให้เขาเติบโตไปอย่างมั่นใจครับ พอเด็กไว้ใจเราสุดๆ แล้ว การสอนวินัยก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะเขาอยากจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนี้ไว้ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆของรากฐานนี้ ก็คือการสอนให้เด็กๆ รู้จักรับมือกับอารมณ์ของตัวเอง ความนิ่งของผู้ปกครองนี่แหละครับ ที่จะช่วยปรับอารมณ์ของเด็ก และสอนให้เขาสงบลงได้ด้วยตัวเอง โอเค พอรากฐานแน่นแล้ว ทีนี้มาดูกันครับว่า การสอนจะเปลี่ยนจากการพูดเป็นทำให้ดูได้ยังไง พ่อแม่ชาวญี่ปุ่น เขาเชื่อกันว่าเด็กๆ เรียนรู้จากสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำมากกว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดเยอะเลยครับ พอเด็กเห็นความสงบและความเคารพทุกวัน สิ่งเหล่านี้ก็จะซึมซับเข้าไปเป็นเรื่องปกติของเขาเอง เคล็ดลับข้อนี้เจ๋งมากครับ คือเขาจะเลิก ลงโทษ และปล่อยให้ผลลัพธ์ตามธรรมชาติสอนเด็กแทน แทนที่จะสั่งให้เชื่อฟัง เขาจะเลี่ยงการปะทะ แต่ยังคงขอบเขตที่ชัดเจนเอาไว้เหมือนเดิมครับ วิธีนี้จะช่วยลดแรงต้านได้เยอะเลยครับ เพราะเด็กจะรู้สึกว่าเราเข้าใจและรับฟังเขาอยู่ และเสาหลักสุดท้ายนะครับก็คือการสอนให้เด็กมองตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ใหญ่ขึ้น พ่อแม่จะค่อยๆ สอนให้เด็กคำนึงถึงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัว ไม่ใช่แค่ตัวเองคนเดียว วิธีนี้ช่วยสร้างความเห็นอกเห็นใจ และสอนให้เด็กรู้จักการอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดีมากๆเลยครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องงานบ้านเฉยๆนะครับ แต่เป็นการมอบบทบาทสำคัญ เพื่อให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ งานพวกนี้แหละครับ ที่สอนให้เด็กๆ รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันมีความหมาย และช่วยให้ส่วนรวมเดินต่อไปได้ สิ่งนี้ช่วยสร้างความภูมิใจในตัวเองแบบจริง ๆ เลยครับ ซึ่งมันมาจากการได้ทำประโยชน์ ไม่ใช่แค่จากคำชม ข่าวดีก็คือ แค่เราปรับเปลี่ยนอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ก็สร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วครับ ดังนั้นจุดสำคัญคือการปรับใช้หลักการพวกนี้ให้เข้ากับครอบครัวของเรา ไม่ใช่การทำตามแบบเป๊ะ มันคือการเดินทางที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์ ซึ่งสุดท้ายแล้วจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีและยั่งยืนได้ครับ เป็นคำถามที่น่ากลับไปคิดต่อนะครับว่า หลักการข้อไหนที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวของเราได้